มาดูราคาทองคำล่าสุดกันนะครับ ราคาทองวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองในต้นสัปดาห์แบบนี้ ราคาจะขยับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนกัน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ราคาทองวันนี้ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศครั้งที่หนึ่งของวัน โดยประกาศเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ โดยราคาทองวันนี้เปิดตัวมาก็ราคาปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ห้าสิบ บาททันทีนะครับ ซึ่งราคาทองในช่วงนี้ก็มีการปรับตัวอยู่ในช่วงแคบๆนะครับ ซึ่งแนวโน้มก็อยู่ในทิศทางขาลง แต่ว่าก็มีปรับตัวเพิ่มขึ้นบ้างในบางจังหวะนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนเลยครับ รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ขยับมาต่อกันที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันต่อนะครับ รับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสาม บาท สิบหก สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึง ราคาจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สี่พันห้าสิบ บาท ขยับมาต่อที่ราคาทองหนึ่งสลึง ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น เจ็ดพันหกร้อย บาท ขยับมาต่อที่ราคาทองสองสลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์กันบ้างนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท และราคาทองหนึ่งบาท ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท และปิดท้ายที่ราคาทองสองบาทนะครับ ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อย บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ซึ่งค่ากำเนิดดังกล่าวเราคิดคร่าวๆอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรทค่ากำเนิดที่ไม่เท่ากันนะครับ บางร้านอาจจะคิดมากกว่า หรือน้อยกว่า หรือเท่ากับ ห้าร้อย บาท ก็อาจเป็นได้นะครับ ทางที่ดีก่อนที่จะทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจากร้านทองร้านไหนก็ตามนะครับ เราต้องสอบถามทางร้านก่อนว่าทางร้านคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยไปบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขาย เราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นๆที่เราจะซื้อขายกันจริงๆนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ